สวัสดีจ้า Phuthita in Sweden จ้าอุ้ย <laughs> Phuthita จ้า ตอนแรกว่าวันนี้นะคะเป็นวันจันทร์ที่ 22 มีนาคม ช่อเคยให้สัญญาเมื่อคลิปที่แล้วนะคะว่าวันจันทร์ช่อจะไปถ่ายชุดบิกินี่ด้วย iPhone 12 Pro Max นะคะ แต่ว่าไปไม่ถึงค่ะทุกคน <laughs> ช่อได้รับจดหมายค่ะทุกคน มันเป็น skatt ค่ะ มันเป็น skatt เหมือนว่าภาษีอะเนาะ โอ้เห็นซองแล้วก็ใจเต้น ตื่นเต้น มันเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน อันนี้ช่อตัดออกแล้วนะคะ ไม่ให้เห็น <laughs> มันเป็นเหมือนว่าถ้าใครที่ทำงานนะคะ ในแถบยุโรปทำงานแล้วต้องเสียภาษีนี่ทุกคนจะรู้ <laughs> ทุกคนรู้ช่อรู้ แต่ skatt ไม่รู้ว่าเราจ่ายเยอะแค่ไหน <laughs> ซึ่งช่อได้ใบนี้มานะคะ ปีที่แล้วช่อไม่ได้ทำงานเนาะช่อก็เลยไม่รู้ว่าช่อนั้นต้องเสียภาษี ต้องจ่ายภาษีเพิ่มหรือว่าได้ภาษีคืนนะคะ เพราะว่าช่อได้เขาเรียกอะไรนะคะ ได้เงินช่วยเหลือจากกรมแรงงานอะเนาะ แต่มันก็มีหักภาษีไปนะคะทุกคน มา เดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะ นี่นะคะ ไม่ให้ดูแอบก่อน ซึ่งของแฟนมาน่ะ ช่อก็โทรไปถามแฟนนะคะ บอกว่า เอ้ย skatt เธอมานะ ฉันขอเปิดได้ไหม คืออยากรู้ของแฟนนะคะ แฟนบอกอ๋อเปิดเปิดเปิดไปเลย ของแฟนช่อไม่ได้ skatt คืนค่ะ แต่ต้องเสีย skatt ไปอีก 550 โครน <laughs> ก็บอกทุกปีเลยนะคะ ตั้งแต่ถ้าช่อจำไม่ผิดน่ะ ทุกปีเลยแฟนช่อจะต้องเสียจ่ายค่า skatt เพิ่มค่ะ คือแบบว่าแล้วทำไมมันต้องจ่ายเพิ่ม ช่อก็เคยถามนะคะ แกบอกว่าแกน่ะทำงานแล้วจ่ายภาษีนะไม่เท่ากับที่แกทำงานนะคะเลยต้องเสียเพิ่มทุกปีเลยค่ะ ไม่เคยได้เลย ว้าว ปีนี้ช่อได้ภาษีคืนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตหักตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของช่อที่สวีเดนนะคะ ช่อขออนุญาตหักนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหม <laughs> น่าจะเห็น ช่อได้ภาษีคืนนะคะ 3,371 โครนค่ะ ได้คืน นึกว่าจะต้องจ่ายเพิ่ม ช่อจ่ายภาษีนะคะ แต่ละคนบอกไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าแต่ละคนจ่ายภาษีไม่เท่ากันนะคะ คนที่ทำงานเยอะก็จ่ายภาษีเยอะ คนที่ทำงานน้อยก็จ่ายภาษีน้อยนะคะ ซึ่งช่อนั้นจ่ายภาษีอยู่ที่ 2.60% นะคะ อู้ <laughs> แค่เห็นว่าตัวเองจ่ายภาษีเยอะไปเท่าไหร่นี่ก็อู้ ปีหนึ่งอันนี้ของช่อนะคะ เพราะว่าของแต่ละคนนะมันจะไม่เท่ากันเนาะ ของช่อนี่ปีหนึ่งอยู่ที่ จ่ายภาษีอยู่ที่ 86,846 โครนนะคะ ต่อปีก็จะไม่เท่ากัน แล้วแต่ว่าคุณทำงานเยอะหรือทำงานน้อย แต่ว่ามันก็มีดีอะนะคะ ดีตรงที่ว่า เวลาเรามีอุบัติเหตุ เวลาเรามีอุบัติเหตุหรือว่า อะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ย อย่าง มีอุบัติเหตุ บนทางด่วนหรือว่ามีอุบัติเหตุทางป่าทางอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีฮอ มี ambulance มีอะไรไปรับโดยที่เราไม่ต้องเสียอะไรเลยนะคะ ซึ่งในภาษีมันก็รวมอยู่ในนั้นหมดแล้วค่ะ แต่ว่าหนูช่อก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมฟันช่อถึงต้องเสียเยอะขนาดนั้น แต่ว่านั่นแหละค่ะ มันก็ดี มันก็มีข้อดีข้อเสียเนาะ อู้จ่ายเยอะจังเลยภาษีช่อ อู้แต่ว่าได้คืนมานะคะ ได้คืนมา 3,371 โครนนะคะ มีใครได้ภาษีคืนไหมจ๊ะ <laughs> เพื่อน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 ฝั่งยุโรปของช่อที่อยู่นะที่เราเป็นเพื่อนกันนะคะ ช่อคิดว่าทุกคนต้องได้ภาษีคืนค่ะ ซึ่ง ใน เดือนมีนาคมนี้เขาจะมีกระดาษแบบนี้มาให้นะคะ เขาจะมีกระดาษแจ้งเตือนแบบนี้มาให้ แล้วเราก็ค่อยไปกรอกเอาใน คอมพิวเตอร์นะคะว่าเราชื่อนั้นชื่อนี้คือกรอกขอเงินให้เงินเข้าบัญชีอะค่ะ โอ้ใครได้เท่าไหร่บ้างคะ มาคุยกันนะ อยากรู้ <laughs> อยากรู้ว่าใครได้เยอะหรือเปล่า ใครได้น้อยหรือเปล่า แต่ถ้าใครได้น้อยก็ไม่เป็นไรนะคะ ถือว่าเรานั้นทำงานแล้วก็จ่ายภาษีไปก็คือเหมือนกับจ่ายค่าประกันสุขภาพไปด้วยนั่นแหละค่ะ เออ คิดในแง่บวกเนาะ โอ้ว่าจะไปถ่ายบิกินี่ อุ้ยกล้องสั่น ว่าจะไปถ่ายบิกินี่ก็ไม่ได้ไปแล้วค่ะ พอมาเจอจดหมายแบบนี้ มีแฮง <laughs> พอได้ภาษีคืน เออเนาะเดือนนี้เป็นเดือนที่แบบว่าจ่ายเงินค่า หวยค่าฟันค่านู่นนี่นั่นไป แต่มันก็มีเรื่องดีๆเข้ามานะคะ มันก็มีแบบว่าได้ภาษีคืน ได้ เขาเรียกอะไรนะ สัญชาติประเทศสวีเดน เออมันก็มีเรื่องที่แบบว่า ดีไม่ดีปะปนกันไปนะคะ ทุกคน โอ้ดีใจจังเลยค่ะ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวค่อยไปถ่าย บิกินี่วันไหนก็ได้เนาะวันนี้ขอชื่นใจกับ skatt ก่อน <laughs> ได้เงินมาอีก 3,371 โครนค่ะ ไปแล้วค่ะ